ก็หลังจากที่ลงเครื่องมาแล้วพี่น้องก็ไปนอนอยู่ที่กรุงเทพหนึ่งคืน แล้วเราก็เดินทางต่อกลับอุบลนะพี่น้อง นี่คือโชเฟอร์เฮา เออ กะพี่สาวจะเป็นโชเฟอร์ แล้วก็มีข้อย แล้วก็มีพ่อใหญ่ใหม่กลับ เดินทางกลับอุบล เพิ่นก็ขับรถกระบะกลับนะพี่น้อง ก็ระ ก็ระยะทางจากกรุงเทพไปอุบลนะพี่น้องก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรนะพี่น้อง ก็รวมๆแล้วก็เดินทางโอ้หลายชั่วโมงเลยพี่น้อง แปดชั่วโมง เก้าชั่วโมงนะพี่น้อง อย่างต่ำถ้ารถติดๆจั่งซี้ คือจั่งซี้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดชั่วโมงนะพี่น้อง เออ ก็ ก็รถบ่ค่อยติดนะพี่น้อง รถติดเป็นติดติดแหน่บ่ติดแหน่ อันนี้คือว่ามันติดไฟแดง พ่อใหญ่ใหม่ก็มาเบิ่งว่าอิหยังอยู่หน้ารถพระอิหยังว่าพี่น้อง เลาบ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะ ก็มาให้เบิ่ง ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะพี่น้องช่วงมื้อสองมื้อ เพราะว่าหยังว่าติ เป็นการกลับไทยที่ไม่มีใครรู้นะพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่อยากลงคลิป ข้อยย้านครอบครัวข้อยรู้นะพี่น้อง ก็รู้แต่พี่สาวนี่ล่ะคนที่ขับรถ แล้วก็ลูกชาย แล้วก็หลานอีกผู้หนึ่ง ก็เลยแบบว่าอดเอานะพี่น้อง ถ่ายถ่ายคลิปไว้มาลงเทื่อเดียว บัดนี้ล่ะสิได้ลงให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง เพราะว่าไปถึงบ้านเรียบร้อย อันนี้คือว่ามาลงย้อนหลังเด้อพี่น้อง มื้อหนึ่ง อืม เนี่ยพี่น้องก็เดินทางมาของเต็มหลัง หายกว่าจะขน ขนของไปอยู่บ้านนะพี่น้อง นี่ขนาดนั่งสามคนก็ยังเต็มนะพี่น้อง ก็โชคดีนะพี่น้อง มื้อนั้นก็ครึ้มเบิดมื้อ โชคดีที่ฝนบ่ตกห่ำ ถ้าฝนตกห่ำน่ะเสื้อผ้าเปียกหมดเลยพี่น้องข้างหลัง กะนี่ล่ะพ่อใหญ่ใหม่ก็เอ้ยถ่ายฉันแหน่ ฉันอยากอั่น say hello เพิ่นว่านะพี่น้อง ก็ไปถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เดินทางมาฮอดครึ่งทางก็จอดแล้วพี่น้องหิวข้าว เออ พากันหิวข้าวพ่อใหญ่ใหม่ก็ได้ไอ้กะผัดกะเพราอาหารประจำเรา เรากินได้แต่ผัดกะเพราพี่น้อง กินยากหลายมาฮอดเมืองไทยจักสิกินอิหยังเฮ็ดอิหยังให้เลากิน กินได้แต่อาหารแบบผัดกะเพราเบอร์เกอร์พิซซ่า หมู่ข้อยก็บ่หวิดตำบักหุ่งคือเก่าพี่น้อง เออ ไปไสก็นี่ล่ะขาดบ่ได้ตำบักหุ่งแล้วก็ปลาดุกย่างแล้วก็มีซุปบักมี่ เออ ก็เติมพลังนะพี่น้อง ในระหว่างเดินทางหิวนะพี่น้อง ก็แอบเซอร์ไพรส์ราคาอยู่คือกันนะพี่น้อง รู้สึกว่าราคาแรงมากนี่พี่น้องให้กินส่ำนี้ราคาก็หรือว่าบ่ค่อยบ่ได้กลับไทยโดนนะพี่น้อง ก็เลยรู้สึกว่าอาหาร อาหารทางเมืองไทยน่ะ คือถ้าเกิดว่าคนมีรายได้ไม่มีรายได้อะบ่สามารถที่จะมากินได้เด้อพี่น้อง เออ โดนโดนจั่งซี้ก็ขับขับขับมาพี่น้องมาแวะอิหยังหมู่เจ้าว่านี่เลยเด้อพี่น้อง พี่สาวก็พ้อร้านขายอึ่ง อึ่งย่างก็มาจอดแวะ ว้าดพี่น้องเอ้ย อึ่งราคาโคตรแพงเลยพี่น้อง อ่า ขอบอกเลยเด้อผู้ใดที่มาจอดซื้อข้างทางซั่นอย่าไปซื้อมันแพงแรงพี่น้อง ถ้าไปซื้อไปซื้ออยู่ อ่า อิหยังล่ะอยู่ช่องอานมาอยู่ช่องตะอูมากกว่าถ้าผู้ใดอยู่โซนทางพู้นเนาะ ราคาที่ซื้ออยู่นี่นะพี่น้องอยู่ทาง อั่น เส้นเขาปักเนี่ย เออ ราคากิโลละหกร้อยบาทพู้นเดะ แพงคักพี่น้อง บัดนี้พี่สาวข้อยก็เลยว่า เออ ก็เอาครึ่งโลว่าซั้น มันแพงแรงไหนๆก็ได้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครึ่งโลนี่สิได้อยู่ประมาณสิบโตนะพี่น้อง อึ่ง เออ อึ่งย่างจักเขาเอามาแต่ไสก็บ่รู้คือกันเนี่ย ตรงนี้ก็กำลังจะขึ้นเขา ขึ้นเขาหรือลงเขา เออ อันนี้ลงเขานะพี่น้อง ลงเขาปัก อ่า ง่วงจอดพักอะไร ง่วงจอดซื้ออึ่งอ่าง <laughs> นะพี่น้อง รถก็จั่งซี้นะพี่น้อง รถบ่ค่อยหลายก็โชคดี เออ ก็ตัดภาพมาเลยพี่น้อง ขับรถมาประมาณเกือบสิบชั่วโมง ตัดภาพมาถึงบ้านแล้วนะคะ เออ นี่คือทางเขาบ้านนะพี่น้อง เขาหมู่บ้านแล้ว บ้านข่อยสิอยู่บ้านโคกเทียมนะพี่น้อง ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะพี่น้องเนี่ย ทางเขาเฮือน เฮือนแม่ข่อยนะพี่น้องนี่ล่ะ กลับไทยไปแบบว่าไม่ได้บอกใครก็จะไปไปเซอร์ไพรส์พ่อเซอร์ไพรส์แม่นะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นแบบใดที่มาเจอข่อยนะพี่น้องนี่ ไปถึงบ้านก็ประมาณห้าโมงแลงนะพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้ว นี่เฮือนข่อยก็อยู่ติดโรงเรียนเด้อพี่น้อง ย่างเข้าก้าวหนึ่งก็ข้ามเขตโรงเรียนเลย ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยก็ไปโรงเรียนโคตรง่ายเลยพี่น้อง บ่ได้เดินทางไกลเนี่ย ข้ามก้าวหนึ่งก็เป็นโรงเรียนนี่ เฮือนข่อยนี่มีรถ เอ่อ พ่วง อันนี้เป็นรถพ่วงพี่สาวนะพี่น้อง ของพี่เขยขับมา เออ พี่สาวพี่เขยนี่สิขับมาคนละคัน พี่เขยนี่สิมาฮอดเฮือนก่อนนะพี่น้อง ก็แนมหาหม้องจอดพี่น้อง สิไปจอดไสดีจั่งซี้นะ เพราะว่ารถ รถมันขวางทางไว้ เออ เลยไปจอดแอบไว้นั่นล่ะ ก็ตื่นเต้นนะพี่น้อง สิแบบว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี หาหมวกหาเสื้อแขนยาวมาใส่ย้านแม่จำได้ เออ นั่นล่ะ ก็หาหม้องจอด ไปแวะไปจอดอยู่อั่นพู้นพี่น้องมุมหัวบ้าน อั่น ก็พากันตื่นเต้น พ่อใหญ่ไม้ก็เป็นคนถ่ายคลิปให้นะพี่น้อง เออ จอบๆเบิ่งว่า เออ พ่อกับแม่ข้อยอยู่บ่น้อจั่งซี้นะพี่น้อง เออ จอบว่าสิลงไปจั่งใดเฮ็ดจั่งใดดี ก็ไปพ้อไอ้พี่เขยกำลังกวาดนะพี่น้อง กำลังกวาดเรือนกวาดซานอยู่พู้นน่ะ รกหลายเพิ่นว่า <laughs> กำลัง กำลังวางแผนกันว่าผู้ใดสิลงก่อนลงหน้าลงหลัง เออ ย้านเลารู้นะพี่น้อง เออ ไปแบบว่าบ่ได้บอกเงียบมิดซีรีเลยนะ บ่มีผู้ใดรู้นี่ รู้แต่พี่เขยก็รู้ เราแต่รู้คือกัน พี่เขยก็เราแต่รู้ มันก็คุยกันอยู่ว่า เออ สิเฮ็ดจั่งใด สิเฮ็ดจั่งใด เลาสิรู้บ่ว่าจั่งซี้นะพี่น้อง พี่สาวก็ลงไปแบบว่าไป ไอ้ ไปเว้ากับพี่เขยข้อยว่าจั่งใดจั่งใดเลาอยู่ไสจั่งซี้นะ ไปถาม เออ ว่าเจ้าบอกแล้วบ่ เจ้าบอกแล้วบ่ เจ้าอย่าบอกเด้อ ว่าพี่เขยว่ายัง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 ว่าซั้น เออ ว่านี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง พี่เขยข้อยก็ เออ เพิ่นก็หัวขวัญเพิ่นว่า โอ้ ถ่ายคลิปบ่ เพิ่นว่า โอ้ ถ่ายคลิปเพลงเสือบ่ได้ใส่อยู่เพิ่นว่านี่พี่น้อง เออ ก็บ่ได้ตัดออกเนาะ เออบ่มีหยังดอก เอ่อ คนในบ้านเฮาเนาะก็บ่ได้ถือทรงถือสากันดอก อืมพุ่นน่ะขนของมาเต็มพัดหลอกพัดลมพี่น้องเตรียมร้อน ว่ามันสิร้อน ถอยถอยถอยดากถอยดากเข้าไปให้ เออว่าพี่สาวก็ไปเบิ่งลาดเลาว่า อั่นพ่อกับแม่ไปอยู่ไสหั้นนะ อืม นั่นล่ะก็กำลังสิลง กำลังสิลงไปเซอร์ไพรส์สิไปเซอร์ไพรส์จั่งใดดีว่าซั้น เออ พี่สาวก็สิย่างมาบอกว่า เออ สิเข้าทางหน้าสิเข้าทางหลังนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเรือนข้อยเรือนเรือนแม่ข้อยเรือนแม่กับพ่อข้อยอยู่ ณ ตอนนี้ เนี่ยพี่สาวก็มามาว่าให้อั่นพี่เขยสรุปว่าพี่เขยไปแอบบอกแม่แม่รู้แล้วพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ปิดบังมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บ่บอกผู้ใด <laughs> ความตั้งใจไว้คลิปก็บ่ได้ลง <laughs> คลิปบ่ได้ลงข้อยย้านแม่กับพ่อข้อยรู้มีเท่านี้ล่ะ พี่เขยไปร้อยบอกแม่ไปร้อยบอกเมื่อกี้นี่ว่าซั้นเออแล้วว่าสิได้มาเซอร์ปอกเซอร์ไพรส์ก็ก็ได้มาเซอร์ไพรส์อยู่ดีล่ะพี่น้องมาเซอร์ไพรส์ตอนมาฮอดเรือนเด้อพี่น้องนี่ล่ะนี่มาเบิ่งไปพ้อเพิ่นกำลังกวาดเรือนเด้พี่น้องเออเพิ่นว่าเรือนรกแรงนี่เราต้องรู้คือกันเพิ่นว่านี่ล่ะเราต้องรู้กวาดเรือนขี้ฝุ่นเต็มเรือนเพิ่นก็เราต้องรู้ว่ากวาดถ้วนถ้วนๆเด้อขี้ฝุ่นน่ะควันอิหยังมันควันขี้ฝุ่นเด้อพี่น้องนั่นนั่นล่ะเออมึงคือบ่บอกกูเพิ่นว่ากูก็เราต้องรู้นี่ล่ะเพิ่นว่าก็เลยได้มากวาดเราต้องรู้หว่างห้านาทีก่อนที่ข้อยมาฮอดเรือนนะพี่น้องนี่ล่ะแม่ข้อยพี่น้องคือกันบ่ <laughs> ยายหนูสายยามันเข้มแค่นั้นพี่น้องเออพากย์แบบไวๆไปเลยพ้อกันคลิปหน้าค่ะ